กันอยู่บนท่านแหมได้ตอบ
ก็คือใส่ทำไม
ตอบคือใส่จิ้น
อ่าตอนนี้เหลือประมาณเกือบสิบนาทีเจ้า
สิบนาทีที่เขาไปสัมภาษณ์
อ่าเขาจะถามผู้เข้าร่วมแข่งขันวันนี้ทีมที่หนึ่งก่อนนะ
เจ้าก็ขอสวัสดีผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะเจ้า เจ้านางทิตาลีประสงค์นะเจ้าวันนี้นะแข่งขันลาบผมนะเจ้าที่ชื่อว่าลาบยะเหลวเนี่ยก็คือแม่ที่เหลวก็ได้เจ้าที่นี้อย่างเจ้า
จังหวะอยู่ตรงไหนเอ่ย
ไปโตนล่องกวาง
โอ้ทีมร่องกวางมันนะเจ้าอ่ะ
ขอเสียงขอเสียงร้องกวาง
พอดีที่ร้านลาปลาก็เป็น กินเหล้ามีลาบมีโชคมีลาภครับก็เลยตั้งชื่อว่าร้านลาปลาครับ
เราต้องไปละ
เปลี่ยนดับของแหละ อ่า วันนี้จะออกทีวีกันนะเนี่ย จะมีคนรีวิวรักผมมุกแต่เดี๋ยววิดีโอนะเจ้าตรงนี้นะ อ่าคณะกรรมการเตรียมเข้านึ่งไว้นะคะเตรียมเข้านึ่งไว้นะคะ ไปพออุปกรณ์ไปพอความสะอาดไปพอ แล้วกรรมการจะสอบถามเจี้ยนลาบมันนี่ควายแต่ปู้ก็บอกควายแต่แม่นะ เอาให้สวยที่สุดอ่ะเพราะมันมีรางวัลความสวยตัวเนาะ
ไปไม่ลา มีหน้าลับไปกับหนุ่มเมือง
มาเลยค่อยๆเดี๋ยวเจ้าพักกันว่านะค่อยๆนะ อ่าเขาตั้งตั้งใดดีเจ้า
ขอบคุณครับหลับผมมอแต่ทีนี้
โอ้มามามา ไอ้คุณน้องกินเด้อ ข้าวนึ่งมีมาพร้อมนะคะ อ่าเสร็จก็เอาเลย อ่าโอ้
ได้ซื้อเลยนะเจ้าเพราะว่าเราเบาก็เปิดเป็นเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วนะเจ้า เพราะทุกอย่างมันจะมีประโยชน์
ชุดที่หนึ่งมั่นใจก็ว่าได้ชนะเลิศฮะ
การพกความมั่นใจมาเต็มร้อยแล้วเจ้าแต่ แต่ผลคะแนนก็อยู่ที่ท่านกรรมการจะตัดสินเจ้า
กรรมการจิ้มไปรับไปสันแหม่มสองทีมกันหน่อยทุกคน
อ่าทีมหนึ่งผ่านไป อ่าเรายกเรายกไปตั้งโน่นเลยเนาะอ่า
รสชาติเป็นไงบ้างคะท่าน
เชิญทีมงานค่ะเชิญทีมงานยก
ให้ทีมงานยกหน่อย ยกผัดตก
ไปวางอันดับหนึ่งค่ะ
กินกันเตือนกันแค่นิดๆหน่อยๆครับ อ่าผมเป็นนักกินลาบมาเหมือนจนเพราะ เป็นโรคกินกินที่นักหมอว่ากินที่นัก นะครับอ่าเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับกินที่นักแต่วันนี้ผมปฏิลาบปฏิจำนะครับการกินลาบต้องซุ่มซุ่มจ้อนเนาะนะครับลาบเมืองแป้นะครับ ครับการสรุปได้ประมาณนี้นะครับ อ่ามีสามลาบสามล้ำนะวันนี้เนาะ ลำแรกลำลาบยายเหลียว เหนียวหนึบละลายในลิ้นแน่ รสชาติกลมกล่อมชวนกินได้กลิ่นมะแขวนขึ้นดังแน่ลาบยายเหลียวนะครับขึ้นดัง ลำสองลำลาบลาบปากนะ ชวนอยากครัวในใส่หลายครัวในใส่หลายแต่เจ้านี่นะนะครับ หำแพะวางรอบเรียงรายมันจะหำแพะนะครับวางรอบเรียงรายเหลือร้ายลาบปากลาบลำแน่นะครับนี่ลาบปากลำสามลำลาบบ้านนาคุณค่าเลอล้ำเมืองสองแถมด้วยเครื่องเคียงยาดอง เปิดเอามาเลยนะครับลำพ้องลำแพ้ลาบแป้เลยครับสวัสดีครับ
สองทีม
รองชนะเลิศอันดับที่สองนะเจ้าคือ เออรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ
ที่ได้ที่สอง
ทีมที่ได้ที่สองนะครับ
ได้แก่แก่แก่แก
ทีมที่ได้ที่สองนะครับ
่
ได้แก่ทีมทีม ทีม ลาบยายเหลียวครับ
อ่าเจอรับรางวัลนะเจ้า
ครับ
แต่ยังที่บอกล้ำเหมือนกันทุกทีมนะเจ้า เอา
นะครับก็เป็นทีมจากบ้านนาพอเพียง
เจ้า
นะครับที่ได้ที่หนึ่ง
รสชาติคือเต่ากันหมดเลยกรรมการนะเจ้า
ครับ รสชาตินี่เต้ากันเด็กนะครับ
ลำเหมือนกัน
ไปตัดกันตรงลีลากับการจัดแต่ง
คุณกฤษการพิพัฒนโกศัยนะคะจากอบจแพร่
เราเรียนเชิญกรรมการด้วยนะกันแลไปปูครับ
ได้อยู่นะเจ้า